เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไลฟ์สดมันเด้งออกอะ เมื่อกี้อยู่ดีๆ ไลฟ์สดมันเด้งเองอะ แล้วมันก็ตัดออกไปเลย <laughs> หนูงง หนูงงว่าทำไมมันตัด เมื่อกี้พี่ๆ อาจจะแบบ เอ๊ะ น้องดรีมตัดไลฟ์หนี <laughs> ทุกคน เมื่อกี้โทรศัพท์หนูร้อนแล้วมันเด้งออกเองไปเลยอะ โทรศัพท์เครื่องมันร้อนแล้วแบบ อยู่ดีๆ ไลฟ์เด้งออก หนูมาไลฟ์ใหม่ <laughs> ทุกคนพูดคุยเล่นกันได้นะ เดี๋ยวไลฟ์แป๊บนึงแล้วหนูจะไปทำงานบ้าน ก้าวสบายดี ໂດຍ ສະບາຍດີ. มันออกมา วางบอ หึ มันออกมาวางบอ คืออะไรอะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคน ผู้ติดตามหนูจะ 6,000 แล้ว เหลือแค่นิดเดียว ใครเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตาม หนูฝากกดติดตามให้หนูด้วยนะ ຄືນ້ອງດຣີມເວົ້າຕິດອ່າງອະ ຕິດອ່າງ. <laughs> ทุกคน หนูมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้แม่เวิร์นเปิดเพลง ເຈົ້າກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ໂດຍ ນ້ອງດຣີມກິນແລ້ວ. เมื่อกี้หนูหายไปเพราะว่าหนูบอกแม่ปิดเพลง แม่เปิดเพลง ສະບາຍດີບໍ່ດຣີມ? ໂດຍ ສະບາຍດີ ນ້ອງດຣີມ ສະບາຍດີ.
ໄລຟ໌ຢູ່ທຳມະຊາດຢູ່ປ່າ.
ບໍ່ເອົາ ຢູ່ນອກມີເພງ.
ທຸກຄົນສະບາຍດີໄໝ? ມ່ວນລືມນ້ອງດີມໄປໝົດລະບໍ? ບໍ່ໄດ້ໄລຟ໌ດົນ. ຕອນນີ້ດີມກຳລັງເຮັດຫຍັງ? ຕອນນີ້ດີມບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ, ດີມກຳລັງລົມກັບທຸກຄົນຢູ່. <laughs> หนูไม่ได้ทำอะไรเลย หนูคุยกับพี่ๆ อยู่ สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคน เมื่อวานนี้เป็นวันที่ 14 กุมภา ทุกคน มีใครได้ดอกไม้บ้างอะ <laughs> หนูคนหนึ่งที่ไม่ได้ 14 กุมภา มีใครได้ดอกไม้บ้าง อันนี้วันที่อะไร วันที่ 15 ตรุษจีน หนูอยากได้อั่งเปาอะ <laughs> แต่แม่บอกว่า มีเชื้อสายจีนเหรอ ก็คนมันอยากได้น่ะใช่ไหม สวัสดีนะคะ ເຈົ້າຄິດຮອດຂ້ອຍບໍ່? น้องดรีมคิดถึงทุกคนเลย <laughs> ทุกคน วันนี้มีใครได้อั่งเปาบ้างไหม ມີໃຜໄດ້ອັ່ງເປົາແດ່? ມາອວດກັນໄດ້ເດີ້. คือ 14 กุมภา เมื่อวานนี้น้องดรีมก็ไม่ได้อะไรเลย วันนี้ 15 ตรุษจีนหนูก็ไม่ได้ เพราะว่าหนูไม่มีเชื้อสายจีน แต่หนูขอแม่นะ แม่ หนูขออั่งเปาหน่อย แม่บอกว่า มีเชื้อสายจีนเหรอ โอเค จบ ไม่ได้ <laughs> ມື້ໜຶ່ງຂ້ອຍຊິເຮັດໃຫ້ ມື້ໜຶ່ງຂ້ອຍຈະເອົາມັນໃຫ້ເຈົ້າ ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ວ່າຈະເອົາເມື່ອໃດ. อ๋อ สวัสดีทุกคนนะคะ พี่ๆ ถ้าใครเข้ามาใหม่ หนูฝากกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ เพราะว่าผู้ติดตามหนูจะ 6,000 แล้ว คือแบบหนูตื่นเต้นมาก <laughs> เมื่อกี้ที่หนูจะเข้ามาไลฟ์สดใช่ไหม หนูเห็นตอนนี้ผู้ติดตามหนู 5,951 อีกไม่กี่คนจะ 6,000 แล้ว ມັນໝາຍຄວາມວ່າຂ້ອຍຈະໃຫ້ຊໍກຸຫຼາບແກ່ເຈົ້າໃນມື້ທີ່ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ວ່າເມື່ອໃດ. ทุกคน หนูจะจบ ม.7 แล้ว แล้วหนูจะไปต่อมหาลัย แล้วหนูก็จะโต แล้วหนูก็จะเป็นผู้ใหญ่ ລໍຖ້າຈົນກວ່າລາວຈະໃຫຍ່ຂຶ້ນ ຈົ່ງອົດທົນ. <laughs> ທຸກໆຄົນຢາກໃຫ້ກຸຫຼາບໃນລາວ. หนูอยากได้กุหลาบสีขาว ไม่งั้นก็สีแดง ไม่งั้นก็สีชมพู แบบมันสวยมาก ສູ້ຕໍ່ໄປ ຂ້ອຍຈະເຊຍເຈົ້າຕໍ່ໄປ. ขอบคุณนะคะ ถ้าทุกคนดูคลิปหนู หนูก็มีกำลังใจในการทำคลิปแล้ว แล้วช่วงนี้ใช่ไหม หนูเปลี่ยนมาทำคลิปแบบรีแอคอะ แล้วคนดูหนูเยอะมาก หนูก็แบบอึ้งนะตอนแรก มีคลิปหนึ่งใช่ไหม แบบหนูถ่ายเสร็จ หนูตัดเสร็จ แล้วหนูก็ลง แล้วหนูก็นอนตอนเที่ยง แล้วหนูตื่นมาอีกที หนูตกใจในยอดวิวแบบ คนดูเยอะมาก ສະບາຍດີນາງດີມ ມື້ນີ້ເຈົ້າງາມຫຼາຍ ເຈົ້າເປັນຍິງລາວແທ້ໆ ຂ້ອຍຊື່ນຊົມເຈົ້າຈາກຊຽງໃໝ່. อุ๊ย ขอบคุณนะคะ ทุกคน คือหนูจะบอกว่าหนูยังไม่ได้สระผมเลย ผมหนูเหนียวมาก แล้วมาชมหนูว่าสวย <laughs> ทุกคน เมื่อวานนี้ใช่ไหม เพื่อนหนูมันได้ดอกไม้ แล้วเพื่อนหนูก็มาขิงหนูว่า ดอกไม้สวยเนาะ สมน้ำหน้าไม่มีแฟนซื้อให้ แรงมาก แรงเนาะ คนมันไม่มีอ่ะ ใช่ไหม แล้วเมื่อวาน 14 กุมภา มีใครได้ดอกไม้บ้าง ແທ້ບໍ່ທ່ານ? <laughs> ແທ້ ແທ້ ແທ້. ງາມຕາມທຳມະຊາດ ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງມີຄຳອວຍພອນ. ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງສະແດງອອກ. ทุกคน งั้นหนูจะอยู่เฉยๆ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วแบบนี้ แบบนี้ ทุกคน หนูอยากได้อั่งเปาอะ แต่แม่หนูไม่ให้ หนูควรทำยังไงดี หนูต้องเป็นเด็กดีใช่ไหม <laughs> ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍໃຫ້ດອກກຸຫຼາບແກ່ໃຜມາກ່ອນໃນຊີວິດຂອງຂ້ອຍ. ນ້ອງດີມເຄີຍ ນ້ອງດີມເຄີຍ ຕອນຍັງນ້ອຍນ້ອງດີມມັກໃຫ້ອີ່ແມ່ກັບອີ່ພໍ່. ເຊິ່ງຮູ້ບໍ່ ນ້ອງດີມກັບນ້ອງດ້ານະ ຕອນຍັງນ້ອຍ ຖ້າຮອດ 14 ກຸມພາ ນ້ອງດີມຈະເອົາດອກໄມ້ໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ ເຊິ່ງດອກໄມ້ຫັ້ນເປັນດອກໄມ້ທີ່ຢູ່ເຮືອນນີ້ແຫຼະ. <laughs> ສະບາຍດີບໍ່ນ້ອງ? ໂດຍ ນ້ອງດີມສະບາຍດີ. ມື້ອື່ນນ້ອງດີມຕ້ອງໄປໂຮງຮຽນ ຕ້ອງຕື່ນແຕ່ເຊົ້າໄປໂຮງຮຽນ. ทุกคน หนูจะจบ ม.7 แล้วอะ เวลามันผ่านไปไวมาก พี่ๆ ทำอะไรอยู่จ๊ะ ทุกคน ถ้าใผເຂົ້າມາໃໝ່ ฝากกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ หนูอยากไอ้เนี่ย อะไร ถ้าพรุ่งนี้หนูตื่นมานะ ผู้ติดตามหนูถึง 6,000 นะ หนูจะอวดพ่อกับแม่ หนูจะบอกว่า เห็นไหม ผู้ติดตามหนูถึง 6,000 แล้ว เพราะว่าอันนี้ก็อีกนิดเดียว แบบนิดเดียวอะ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ หรือว่าหนูจะมา ເຈົ້າອາຍຸເທົ່າໃດ ເຈົ້າເກີດ ตอนนี้น้องดรีมอายุ 17 ตอนนี้หนูอายุ 17 หนูเกิดวันที่ 12 เดือน 1 ปี 2009 และตอนนี้ก็ 17 ปีแล้ว จะบอกว่าปีนี้วันเกิดหนูเพื่อนซื้อเค้กมาให้ แบบเพื่อนน่ารักมาก <laughs> หนูนึกว่าปีนี้หนูจะไม่ได้เป่าเค้ก แต่เพื่อนหนูซื้อเค้กมาให้ตอนที่หนูไปทำงานใช่ไหม หนูก็แบบหนูขายเลขนั่นแหละ แล้วหนูก็นั่งอยู่ แล้วเพื่อนหนูก็บอกว่า เอ้ย ไม่ได้บอก เพื่อนไม่ได้บอกอะไร เพื่อนแค่แบบหนูนั่งอยู่คนเดียวใช่ไหม แล้วเพื่อนก็เดินเข้ามาพร้อมกับเค้ก แล้วแบบ <gasps> มันน่ารักมาก รักเลย เมื่อวานนี้ใช่ไหม หนูดูสตอรี่เพื่อนแต่ละคนนะ ทุกคนคือเขาแบบได้ดอกไม้กันทุกคน เขามีแฟนหมดเลย หนูแทบจะปิดโทรศัพท์แล้วเอาทิ้ง หนูไม่อยากดู ความฝันเป็นนักต่อสู้ ใครมา ສະບາຍດີ ລູກສາວຂອງພໍ່ແລ້ວ ແລະ ແມ່ເວີນ ຂ້ອຍໄດ້ຕິດຕາມເຈົ້າແລ້ວ ຂອບໃຈ. <laughs> ວ້າ ຮູ້ທັງຊື່ແມ່ຊື່ພໍ່ນີ້ ຕ້ອງຕິດຕາມມາດົນແລ້ວນີ້ນະ ໃຊ່ໄໝ? ຖ້າຮູ້ຂະໜາດນີ້ແບບຕ້ອງຕິດຕາມມາຕັ້ງແຕ່ດົນແລ້ວແຫຼະ. ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ແບບນ້ອງດຣີມບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບກັບພໍ່ກັບແມ່ເລີຍ.
ໃນປະເທດໄທ ອາຍຸນີ້ຖືວ່າເປັນໄວໜຸ່ມ. ໂອ້ ເປັນໄວໜຸ່ມ ແຕ່ຖ້າຢູ່ນີ້ເຂົາຈະເອີ້ນວ່າໄວລຸ້ນ เป็นวัยรุ่นแล้ว ใหญ่แล้ว ທຸກຄົນລໍຕິດຕາມຊົມຊີວິດຫຼັງນ້ອງດຣີມຈົບ ມ.7 ວ່ານ້ອງດຣີມຈະໄດ້ໄປຮຽນຕໍ່ຢູ່ໃສ ชีวิตจะเอายังไงต่อ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามหนูมากๆ นะคะ คือแบบหนูดีใจมาก เป็นความฝันตอนเด็กใช่ไหม ตอนเด็กอะ หนูอยากเป็นคนดัง <laughs> ใช่ ตอนเด็กหนูอยากเป็นคนดัง แล้วแบบหนูภูมิใจในยอดวิวช่วงนี้มาก คือคนดูหนูเยอะมาก แล้วหนูก็ดีใจ หนูอยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปเลย ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปหนูและติดตามหนูนะคะ ສູ້ຕໍ່ໄປ ຂ້ອຍກຳລັງໃຫ້ກຳລັງໃຈເຈົ້າຢູ່ โอเคทุกคน เดี๋ยวหนูไปทำงานบ้านก่อนนะคะ คือแบบตอนนี้แบบมันเริ่มที่จะมืดแล้ว เป็น นั่นแหละ ມັນເປັນເວລາ 5 ປີແລ້ວ ແລະຂ້ອຍໄດ້ໃຫ້ກຳລັງໃຈຫຼານຂອງຂ້ອຍ. ອຸ້ຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ ทุกคน หนูขอบคุณทุกคนมากที่แบบเอ็นดูหนู สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวหนูไปทำงานบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ว่างๆ หนูมาไลฟ์ตอนเที่ยงดีไหม เพราะว่าช่วงนี้ช่วงแบบเย็นๆ ใช่ไหม ทุกคนก็จะทำงานบ้านกัน แล้วก็อยู่กับครอบครัว เดี๋ยวไว้วันหลังหนูมาไลฟ์ตอนเที่ยงเนาะ ไม่งั้นก็ตอนประมาณ 8 โมงหรือ 2 ทุ่ม หรืออะไรประมาณนี้ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามหนูนะคะ รักทุกคนเลย สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้หนูไปทำงานบ้านก่อน